สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับกันและกันหน่อยนะครับ สวัสดีครับ M304 ทุกท่านนะครับ กับเรียนท่านผู้บริหารนะครับ แล้วก็พนักงานธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน M304 ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ขอต้อนรับทุกท่านนะฮะเข้าสู่ค่ำคืน night party ของเรานะฮะซึ่งถือว่าเป็นค่ำคืนที่แต่ละคนตื่นตาตื่นใจมากๆนะฮะไม่รู้ว่าสาขาไหนจับได้ตัวอักษรอะไรนะครับ แต่ผมเชื่อว่าเดี๋ยวช่วงประกวดชุดกันเนี่ยนะฮะก็คงจะมีเขาเรียกว่ามีคอนเซปต์มานำเสนอกันนะฮะว่ากลุ่มไหนสาขาไหนจะได้รางวัลไปในวันนี้บอกเลยว่ารางวัลเนี่ยต้องแย่งชิงกันให้ได้นะฮะเพราะว่าจัดเตรียมเอาไว้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวค่ำคืนนี้กระบวนการต่างๆ เรื่องราวต่างๆ ก็จะเกิดขึ้นด้วยความสุข ความสนุกและความประทับใจนะครับ แล้วก็อย่างที่เราได้ผ่านกิจกรรมช่วงบ่ายกันมานะฮะในการที่ไปมอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆนักเรียน รวมถึงกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ของเราตอนนี้ ผมเชื่อว่าแต่ละท่านเริ่มคุ้นเคย เริ่มสนุกสนานคึกคักกันมาแล้ว แต่ต่อจากนี้ไปนะฮะเราจะมีเรื่องราวของของขวัญของรางวัลกำลังใจอีกมากมายให้กับทุกท่านที่มาร่วมในงานวันนี้นะครับ เอาละครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านฮะ ลำดับต่อจากนี้ไปครับเราจะนำทุกท่านเข้าสู่การเปิดงานอย่างเป็นทางการในค่ำคืนนี้ก่อนนะครับ เพื่อให้เราทุกคนได้เตรียมความพร้อมนะฮะแล้วก็รวมถึงเดี๋ยวเราจะได้มีกิจกรรมที่สนุกสนานมากมายหลากหลายในวันนี้ พร้อมหรือยังครับที่จะเข้าสู่งานอย่างเป็นทางการพร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วผมขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ ทางผู้จัดการภาคธุรกิจสาขากลาง 304 ครับ คุณชันชนะพรศรีสุรัตน์ครับ ได้ให้เกียรติกล่าวเปิดงานบนเวทีครับเรียนเชิญครับ จากนี้นะครับเดี๋ยวจะนำทุกท่านเข้าสู่การมอบรางวัล AAGI ครับที่จะมอบให้กับสาขาที่มีสิทธิ์ลุ้นนะครับ จากนี้ขออนุญาตเรียนเชิญภาคแก้วครับได้เป็นผู้มอบรางวัลครับปรบมือต้อนรับภาคแก้วของเราสักครั้งหนึ่งนะครับเย้ เอาละฮะ ครับคือสาขาสามแยกครับ เสือป่าดิโอลด์สยาม จักรวรรดิและสวนมะลินะฮะ รางวัลจะมี 1,000 บาท 2 รางวัล 2,000 บาท 1 รางวัล และ 3,000 บาทอีก 1 รางวัล นี่แค่ออเดิร์ฟนะฮะ นี่แค่ออเดิร์ฟเป็นสาขาอะไร ลุ้นกันดูครับ โอ้โห สาขานี้รถติดพอสมควรครับ จักรวรรดิครับ 1,000 บาท เรียนเชิญผู้การสาขานะฮะ สาขาจะเป็นสาขาอะไร นั่นคือ แยกเสือป่าครับ 1,000 บาทนะฮะ โอ้โหผู้การยังมีรางวัลอีกเยอะครับโอ้โห มีแค่วันแรกรางวัลแรกเท่านั้นเองนะฮะเดี๋ยวจะปวดเข่าซะก่อน เอาละครับ เราจะขยับขึ้นมาที่นะฮะตอนนี้ทั้งหมดมี5สาขาใช่ไหมฮะ 1,000 บาทนี่คือ3นะครับอีก 1,000 บาทจะเป็นสาขาอะไรครับเดี๋ยวเรามาลุ้นว่าใครจะได้สูงสุด 3,000 บาทครับ นี่คือ 1,000 บาทครับ สำนักงานสาขา3แยกครับ เฮ้ โยเฮ้เฮ้ต้องแดนออกมาด้วยนะ โอ้โหนี่ เป็นเสื้อผ้าที่ต้องใช้ผ้าครึ่งโรงงานนะฮะถึงจะมาเป็นชุดนี้ได้นะครับ ตัดเย็บอยู่ครึ่งเดือนนะครับไม่ธรรมดานะฮะโอ้สุดยอดมาก ทีมงานที่เรียกว่าตามตัวอักษรเดี๋ยวจะให้ออกมาโชว์ทีละสาขานะฮะท่านจะพูดคอนเซ็ปต์แบบไหนอย่างไรก็ได้จะมีโชว์พิเศษอะไรอยากจะ dance อยากจะเต้นบอกดีเจผมได้เลยนะครับแต่ขอให้บอกล่วงหน้าสักนิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปครับเราจะเข้าสู่เวทีการโชว์ตัวแล้วครับเราจะเริ่มจากสาขาแรกก่อนเลยที่จะมาโชว์ตัวตอนนี้นะฮะทุกคนคือคณะกรรมการจะร่วมโหวตในกลุ่มไลน์ของเราซึ่งจะมีลิงก์ให้โหวตนะฮะส่วนใครโดดเด่นเป็นพิเศษภาพจะเป็นผู้ บอกเองนะฮะกระซิบบอกเองนะฮะว่าใครโดนใจที่สุดนะครับเอาละฮะ จากนี้เชิญสาขาแรกครับราชวงศ์หน้าเวทีนะครับ ทั้งสาขาเลยฮะเชิญครับปรบมือต้อนรับราชวงศ์ด้วยนี่ครับ ได้อักษรอะไรครับพี่ครับ
พึ่งครับ
ผอพึ่งก็เลยออกมาเป็นผีโอ้โห ถ้าออกมาเป็นถูกเป็นสามีอะไรคนเรื่องเลยนะออกมาเป็นผีทำไมเราถึงตกผลึกออกมาเป็นผีครับ พี่พูดใส่ไมค์สักนิดหนึ่งคณะกรรมการจะได้ให้คะแนนถูก
ใกล้กับ ตัวอักษรที่เราจับได้มากที่สุด
รวมถึงอยู่ในเทศกาลด้วยนะครับ
นี่ยังไม่ได้แต่งหน้านะคะเนี่ย
ยังไม่แต่งหน้าอีกเหรอฮะ ไปลงที่ไหนมาฮะเนี่ย มีใครที่โดดเด่นที่สุดในทีมที่จะนำเสนอเพิ่มเติมไหมฮะผมว่าคนนี้แหละขออนุญาตนะฮะ ช่วยนำเสนอคอนเซ็ปต์ผีให้มันหลอนและเสียงน่ากลัวที่สุด อยากจะพูดขอคะแนนจากคณะกรรมการแบบไหนก็ได้ให้มันน่ากลัวตามคอนเซ็ปต์ ได้ครับ ท่านจะแสดงอะไร เชิญครับ น่ากลัวมาก น่ากลัวมากนะฮะ โอ้โห นี่แหละครับนี่คือท่าหลังจากจบปาร์ตี้คืนนี้ครับ ล้วงคออ้วกนะฮะ ท่าของนี่ครับขอให้ดูแล้วครับผมว่าท่านี้หน้าห้องน้ำครับนี่แหละฮะ ขย้อนแล้วครับขย้อนแล้วครับ อย่าบอกผมนะครับว่านี่คือการแสดง ใช่แล้วฮะ โอ้ยน่ากลัวโอ้โหกรีดคอตัวเองด้วยโอ้ย โอ้ย เป็นไงนะครับทีนี้งงกันทั้งห้องสิครับ จบแล้วครับ เล่นบอกเลยนะครับโอ้โหน่ารักมากน่ารักมากโอ้เอาละครับถือว่าเป็นการใช้เวลาที่คุ้มค่ามากๆนะฮะ เป็นการสาธิตวิธีการลูบอ้วกนะฮะโอ้โหน่ารักมากโอ้เอาละไม่แน่นะครับอาจจะได้ชนะเลิศก็ได้นะครับ สาขาอื่นต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะฮะต่อไปเรียนเชิญสาขาวรจักรครับ
จับได้กอไก่นะครับ จะใช้คำอื่นมันก็ดูไม่เหมาะสมเนาะ
กอไก่จะใช้คำอื่นที่ว่าไม่เหมาะสมนี่คือคำว่าอะไรครับ
มันกล่าวเหมือนกันนะครับแต่อย่าลืมเปลี่ยนเป็นกะเหรี่ยงดีกว่าครับ
อ๋อ โอ้ถ้ามาที่นี่ก็น่าจะใกล้เคียงอยู่ฮะ
กะเหรี่ยงก็คือเป็นชนเผ่าชนเผ่าหนึ่งที่อยู่ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนซึ่ง
ครับ
ชนเผ่ากะเหรี่ยงเนี้ยเราคิดว่ามันมีความสมานสมัครสมานสามัคคีเหมือนกับที่สาขาวรจักรเรามีความ
โอ้โห โยงเขาได้เหมือนนางงาม
ใช่มีความสำคัญให้กับชาติอย่างนี้นะครับซึ่งพวกเราก็คือสาขาวรจั
เย้
กร
ขอ
นะครับก็ขอเสียงคะแนนโหวตด้วยนะครับสาขาวรจักร006นะครับขอบคุณครับ
แดนแบบชาวดอยหน่อยฮะไปไหม โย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  โอ้มีกวักมือเรียกเพื่อนกลับด้วยนะโอ้มีแจกทิป นี่ โอ้โหแจกเป็นบางคนนี่คือให้ทิปหรือใช้นี่ฮะพี่ ปรบมือให้กับวรจักรด้วยนะฮะโอ้โหสนุกมากคอนเซ็ปต์เธอดีมากนะฮะกะเหรี่ยงคือชนเผ่าที่มีความสามัคคีเหมือนเราทุกคนนะฮะโอ้โหยอดเยี่ยมและ ชุดต่อไปครับนั่นครับเดี๋ยวเรามาฟังว่าคอนเซ็ปต์ของวงเวียน22เนี่ยนะฮะได้ตัวอักษรอะไรแบบไหนยังไงดูซิว่าจะได้เสียงกรี๊ดจากทุกคนในห้องส่งหรือไม่อ่ะปรบมือต้อนรับวงเวียน22สักครั้งหนึ่งครับนี่เชิญนำเสนอเลยครับ
ก็คือสาขาวงเวียนนะคะจับได้ตัว ทอธงนะคะ ก็เลยออกมาเป็นธงชาติทีนี้เราก็อยากให้มันมีความหลากหลายแล้วก็เลยเอาหลายๆประเทศมารวมกัน ก็เดี๋ยวให้น้องๆเขาแนะนำตัวเป็นประเทศที่เขาถือธงนะคะ
น่าสนใจมากครับ
ขออนุญาตเริ่มต้นที่ประเทศจีนก่อนนะคะ
อ้าว นี่ฮาว สวัสดีค่ะ ช้าๆครับ อะไรนะฮะ ตามนั้นเลยครับ บิงกะลาบา อ้าวสวัสดีครับ นี่และสุดท้าย นี่คือ อันนี้ไม่ใช่แนะนำตัวครับ อันนี้คือความเจ็บปวดครับ โอ้ สุดยอดครับมีอะไรจะโชว์เพิ่มไหมครับหลังจากเจ็บปวดแล้วมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ มีเพิ่มเติมไหม โอเคผมเองกับวงเวียน23ด้วย โอ้โหไฮไลท์เลยครับสุดท้าย แม่เป็นชุดนานาชาติที่ประทับใจมากนะครับโดยเฉพาะชุดญี่ปุ่นนะฮะโอ้โหสุดยอดสุดยอดเอาละครับสาขาต่อไปเชิญสาขาสามแยกเชิญครับ
สามแยกสวัสดีค่ะ
อ๋อแล้วครับเชิญครับเชิญสวัสดีได้เลยครับ
เราจับได้หอหีบค่ะ
หอหีบนั่นคือ
ก็เลยเป็นหางเครื่อง
หางเครื่องโล่งใจไปนะ เอาละครับ มีอะไรอยากจะโชว์หรืออยากจะนำเสนอเชิญครับ เชิญนำเสนอต่อครับเชิญครับ
สามแยกพร้อม สามแยกพร้อมไม่พร้อม สามสี่
โอ้โหเต้นพร้อมกันมาก เอาละครับ สิ่งที่ลุ้นที่สุดตอนนี้คือเมื่อไหร่จะเข้ากับดนตรีได้ โอ้โหดูแค่การโยกรู้แล้วครับว่าซ้อมมานาน สุดยอดโอ้โห
เตรียมมาเอง
มาครับ เตรียมมาให้ครบครับ คนเราต้องช่วยเหลือตัวเองอย่างนี้นะฮะ โอ้โหนี่ทำทุกอย่างจริงนะครับสุดยอดเตรียมพวงมาลัยมาเองด้วยนะฮะใครจะไปรู้สวัสดี โอ้โหน่ารักมากนี่ยอดสวยมากนี่ โอ้โห โชคดีที่ลุกขึ้นได้อย่างปลอดภัยนะโอ้ย่อต่ำเหลือเกินอ่ะเอาละครับเชิญคอนเซ็ปต์นะครับของสาขาเราครับจารุเมืองทำไมถึงเป็นชุดนี้ครับ
สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนที่ได้มาคือได้ตัวสอนนอนหนู
อืม
กลุ้มใจ
ครับผม
เครียดเครียด
เรียกเลยนะอุ่นนอนหนูมันยากอ่ะยาก
ยากมาก
ยากมากครับ
แต่เมื่อคืนนี่เป็นไข้กันหลายวัน
โอ้ป่วยเลยคือมันเครียดไมเกรนขึ้นสมองเลย
ยาเยอะก็ไม่ซื้อเพราะว่าไปใช้ในการสังคม
ครับ อ๋อ
ก็หวังว่าจะได้ค่ายาเล็กๆน้อยๆกลับไปบ้าง
<laughs> ครับเมื่อไหร่จะเข้าเรื่องครับพี่
จะได้ค่ายา
อ๋อ ปูเรื่องนานมากเลยนะ
ค่ายายังไม่ได้เลยค่ะ
อ๋อ อ๋อ
จะหาค่ายาให้เด็ก
อ๋อครับมาแล้วครับค่ายาครับโอ้โห นี่เป็นค่ายานอนหลับนะฮะจะได้เข้ากับชุดได้นะครับโอ้โห
ซื้อพารากินนะคะพี่เอก
<laughs> โอ้นี่ขนาดแค่เกริ่นนำนี่ก็ครึ่งวันแล้วนะนี่ยังไม่นำเสนอเลยนะครับ
จริงๆเราหนูเนี่ยค่ะก็คือมีน้องๆเขาตกผลึกกันมาว่า
ครับ ว่า
อะไรก็ไม่สู้การ นอนเนาะเพราะว่าจริงๆแล้ว
โอ้ ครับ จริงๆแล้วคืออะไรครับ
เมื่อก่อนนี้
ครับ
เมื่อก่อนนี้เราเป็นร้อยกันนะคะ
พี่สะดวกพิมพ์ให้พวกเราไปอ่านที่บ้านไหมฮะ จะได้เข้าใจความหมาย เพราะว่าเรามีเวลาพอสมควรฮะ
กระชับได้ใจความ
อ๋อกระชับดีครับครับ
คือกำลังจะบอกว่าเมื่อก่อนเนี้ยเราเป็นร้อยกัน
อ๋อครับผม
แต่ช่วงนี้เรานอนน้อยหน่อยเราเหลือไม่ค่อยเต็มค่ะ
คือถ้าจะขอตังคืนจะโกรธไหมฮะ ต่อใกล้จะเข้าเรื่องแล้วใกล้จะเข้าเรื่องแล้วอีกนิดเดียวผมเชื่อว่าเรื่องราวนี้น่าสนใจมากทุกคนตั้งใจฟังผมก็อยากรู้
คือจริงๆแล้วอะค่ะอย่างที่เราบอกกันนะคะพอดีเรานอนน้อยกันไปหน่อยก็เลยเหมือนจะไม่ค่อยเต็มกันเท่าไหร่วันนี้เลยคิดว่าเสร็จแล้วก็ขอนอนก็กินแล้ว
ครับ ครับ เสร็จแล้วนอนเลยเหรอฮะ
เลยค่ะ
อ๋อก็ขอให้เสร็จนะครับพี่นะครับ มีโชว์แบบสไตล์ sleeping
อ๋อแน่นอน
มีแน่นอนนะฮะ เตรียมมานะฮะโอเคครับดีเจมา โอ้โห โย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 โอ้โห เอาแต่นอนเอาแต่นอนเย้ เฮ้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  อันนี้เราอยากโชว์หรือว่าแค่ทำตามหน้าที่นะ โอเคปรบมือให้ด้วยน่ารักมากน่ารักมากโอ้ก็ซ้อมกันด้วยความน่ารักแล้วกันนะโอ้